ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตึกกระดุงอีกคือเก่าพี่น้อง ตึกในตลิ่งนี่แหละพี่น้อง ตลิ่งน้ำสงครามนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ท่าบ้านนี่แหละ มาลองเบิ่ง แก้มือมื้อนั้น มื้อนั้นมัน โอ้ กระดุงห่าง ห่างโพด ลอด ขาดก็ขาด พี่น้องเอ้ย ลองซื้อกระดุงมาใหม่บาดนี้ เป็นแนวใด แต่คือบ่บาดนี้มาเบิ่งเด้อ มาลุ้นเด้อมื้อนี้ พู้นแหละ 6 โมงกว่าๆ พู้นแหละ กับเมือละพี่น้องเอ้ย ได้หรือบ่ได้ก็ได้ เพราะว่าตอนใกล้สิค่ำมันปลามันถึกพี่น้อง มาพี่น้อง มาลุ้นมื้อนี้ แก้มือมื้อนี้ เอา อึบ แตกจาก ปลาหยังเลย ปลากระ ปลากา <laughs> โอ้ ได้ปลากาตัวหนึ่ง
ปลากา
โอ้ อันดีสัน เอา วันละตัวละสองก็เอาซะก่อนช่วงนี้ เอา เอา เฮ้ย มันปลาพี่สัง อันนี้ปลาโถโทง ปลาโถ พี่น้อง ปลาโถโทง ปลาหลายตัวได้บัดนี้ โอ้ ได้การแบบนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ไทยตักกับบ่เป็นมวยพี่น้องเอ้ย คนบ่เคย คนบ่เคย เอา
มันอันนั้นได้พ่อมึง
เออ มันกอเลยค่ะ
กอขี้ศพมันนั่นแหละ
เออ ดึงเอา ดึงเอา ดึงรถ ดึงรถ บ่เป็นหยังดอก โธ่ ปลาโถโทง นั่นน่ะ เอา เอาลง โอ้ โอ้ ปลาโถโทงบาทละส่ำนี้นี่ บาทโถ ธรรมดา เอา ยกเบิ่งดู น้ำมาขนาดเลย ฮะดี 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 โอ้ย ปลากระเดิด แม่นบ่ โอ้ ฮะดี เอา ไปการอยู่ดอกส่ำนี้
เอ้า ปลาเด้อ ทะลอยออกไปเห็นตัวเดียว
เอา อึบ อึบ เออ เออ ฮะดี ปลาหยังเลย
ปลากา
ปลากา โอ้ย ปลากาตัวเดียว อันนะ ปลากาตัวหนึ่ง
จักตุ ไต่หน้าไต่หลัง
เอา อึบ อึบ มิด เฮ้ย ฮะดี ปลาหยังอันนั้น ปลาขาว เออ โอ้ สองตัวงามๆ ใครอยู่ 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 ใกล้สิค่ำแล้วจังถึก ตึกกระดุงอยู่นี่ คันกลางเว็นแต่เว็นน่ะ โอ้ย มาฮ้อนซื่อๆ แล้ว เอา ดิ ปลามาพร้อมกันกับยุงหยังวะ อันนี้ โอ้โธ่ บาดนี่ โอ้ คือแบบนี้ เออ โอ้
ซิวปะนะ
ปลาหยังเกาะ
ปลาซิว
ปลาซิว โอ้
ปลาซิวดอกเข้า
ปลาซิว โอ้ ปลาซิวดอกแก้ว อันนี้ เอา ปลาหยังก็เอา เกินว่าเมื่อคืนนี้เขียด มันรอด กระดุ้งถี่เลย ไปซื้อใหม่เลยบาดนี่ เป็นได้ใดแท้
ดิ
เออ
คนบ่ธรรมดาเอาฮะ
โอ้ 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 ขาว ปลาพี่สังอันนี้ ปลาขี้ก้อบ่ ปลาคาบของ ปลาขี้ก้อ โอ้ เอา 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 โอ้
อดี
โอ้ย เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย สืบขี้มูกจืดๆ อยู่ นะ
<laughs> มันสิยามติ
เอา โอเค โอเค พี่น้อง ได้การอยู่
แม่นน่ะแหละ
อึบ อึบ เป็นแนวใด โอ้ ปลาปีกไก่ แม่นบ่ เออ ปลาปีกไก่บาดนี่ ปลายอน ปลายอน ปลาปีกไก่ โอ้ย เอา เบิ่งเงี้ยงมันเด้ ปลายอน เอามือคมแท้เด้ อ่าน โอ้ย เอา วาง
เขาสิเอาปลา
ปลาหยัง
ดอกแก้วใหญ่ตัวนี้ก่อน
เออ เอาให้เบา <laughs> เอาปลาดอกแก้วใหญ่ นั่นดี
ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเด้
เออ เออ โอ้ ว้าโธ่ ปลามันซับตาหลายโพด เอาบานหน้าก่อน บานนี้พอ
จะได้ปิดเทอมก็เอาเขามานอนพี่ละปะดา
เออ ปลาหยังอะนะ ปลาปีกไก่ได้
กุ้ง กุ้ง
โอ้ย หิบสั้นเอาในกุ้งหั่นป้า
มันรอดยังวะ
ว่าเอาตัวบ่รอดนั่นแหละ เออ ตัวใดบ่รอดก็เอา โอ้ย เนาะ เป็นหวัดนี่ก็เว้าก็บ่อยากคัก สืบขี้มูกอยู่ กืดกืดอยู่ เอา
ของป้าดาเราเส้นสามเห็นเนาะ ของค่อยเส้นเดียวเห็นเนาะ
ค่อยเว้าแล้วอย่าเอ็ดนี่ว่า น้ำกระดุ้งน้อยใส่หัวแล้วมันยาก
นั่นดิ ปลาหยังอันนี้
นี่ล่ะปลานะฮะ
กุ้งก็มีเหรอ กุ้งบ่แม่มัน
กุ้งหวา มันเอาบ่ได้หยังวะ
โอ้ สั้นเอา กุ้งก็ได้ ตัวใดบ่รอดเอา
อันแล้วเพื่อสั้นมาฮอดมาไปเบิด
<laughs> กุ้งติ เดี๋ยวสิเอาตุ้มมาใส่ดอก จักมื้อ
นะฮะ บอกให้ไปเอาโทรทัศน์มาลองเบิ่งเด้อ ให้เธอมาเอ็ดเธอ
กุ้งอีก เอานะฮะ นี่กุ้ง
มาดิ กุ้งอีหลีเลย
นี่กุ้งน้อย
กุ้งน้อยหลายขนาดพุ้นเด้ กุ้งฝอย
ฝอยก็ฝอยคักฝอยนี่ โอ้ย ใส่ตุ้มพอยังนี่นี่ได้การเนี่ย
ลองตักเอาดู กุ้งขนาด
ปลาใหญ่ ที่ปลาใหญ่สิคักอยู่
ต้องกระด้งมุ้ง
กระด้งมุ้งก็ยังเอาบ่ขึ้นเลยแต่
นี่เด้พี่น้องปลา นี่ ใครอยู่พี่น้อง ไอ้กุ้งนำพี่น้องมื้อนี้ กุ้งน้อยหลาย ช่วงนี้อากาศยังฮ้อนอยู่ ยังบ่ห้าวได้ดอก ปูปลาก็ได้ ต้องอากาศเย็นๆ พู้นแหละ มาตึกเลาะนี่ จังหมาน จังได้ นี่ ปลาบู่ก็ได้อีกมื้อนี้ โอ้ ใครอยู่ ปลานางก็มีอีกมื้อนี้ มื้อนี้มีปลาโทงหลายมื้อนี้ พู้นน่ะ ปลาโทงพี่น้องเอ้ย นั่นดิ เอาพี่น้อง มาเมือบาดนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ